สวัสดีครับ ผมสรายุทธมณีงามนะครับจากฝ่ายเทคโนโลยีไฟฟ้าและพลังงานสถาบันนวัตกรรมเทคโนโลยีไทยฝรั่งเศสนะครับวันนี้นะครับจะมาแนะนำเกี่ยวกับการใช้งานนะครับการตรวจสอบน้ำยาแอร์นะครับอย่างง่ายนะครับด้วย แคลมป์ออนมิเตอร์นะครับซึ่งจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผม ครับผมในส่วนของตัวนี้นะครับก็เรียกว่าเครื่องแคลมป์ออนมิเตอร์นะครับทำหน้าที่ในการนะครับ ตรวจวัดนะครับทั้งกระแสนะครับผมมีทั้งกระแสแรงดันนะครับผมแล้วก็จำนวนกำลังการใช้งานของ เครื่องใช้ไฟฟ้าของเรานะครับก็สามารถวัดได้ด้วยเจ้าตัวนี้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะเอาเจ้าตัวนี้นะครับไปทำการลอง test นะครับ ตัวน้ำยาแอร์นะครับว่า มันใช้งานยังไงนะครับแล้วก็สามารถวัดได้ยังไงครับผม ครับผมในส่วนของการทำงานของเครื่องปรับอากาศนะครับโดยปกติเวลาเราใช้งานเครื่องปรับอากาศนะครับเราก็จะ มีลมเย็นออกมาในเครื่องปรับอากาศนะครับทีนี้นะครับ น้ำยาแอร์ถ้าสมมุติว่ามันขาดนะครับเราจะรู้ได้ไงนะครับก็คืออาการของเครื่องปรับอากาศเราก็คือ มีอาการนะครับมีลมแอร์ออกอาจจะมีการเย็นแต่ว่าอาจจะเย็นไม่ชุ่มฉ่ำเหมือนที่เราเคยเปิดตามปกตินะครับหรือว่าอาจจะมีการเย็นช้านะครับผม ดังนั้นนะครับวิธีการตรวจสอบเบื้องต้นนะครับก็คือการใช้เจ้าแคลมป์ออนมิเตอร์ในการตรวจสอบนะครับปกตินะครับเราเคยสงสัยไหมว่าช่างที่มาที่บ้านเราเพื่อมาซ่อมแอร์นะครับผมจะบอกว่าน้ำยาแอร์ขาดน้ำยาแอร์ขาด ทีนี้ เราจะสามารถตรวจสอบได้อย่างไรด้วยตัวเองนะครับผมเดี๋ยวจะขออธิบายหลักการคร่าวๆนะครับของเครื่องปรับอากาศก่อนนะครับโดยปกติเครื่องปรับอากาศก็จะมีอยู่2ส่วนนะครับก็จะเป็นส่วนนะครับคอยเย็นนะครับแล้วก็จะเป็นในส่วนด้านนอกอาคารก็จะเป็นคอยร้อนนะครับผมทีนี้นะครับการตรวจสอบนะครับเราจะใช้เจ้าแคมมิเตอร์ในการตรวจสอบนะครับผม ก่อนอื่นนะครับเริ่มแรกเราจะต้องมาทำการเปิดนะครับตัวเครื่องปรับอากาศของเราก่อนนะครับ เอามืออังดูนะครับหลังจากที่เปิดสักพักหนึ่งประมาณสัก5นาทีถึง10นาทีเราลองเอามืออังดูนะครับว่าความเย็นเนี่ยครับ มันมีความเย็นออกมาไหม ถ้ามีความเย็นออกมานะครับแต่ว่าเย็นไม่ฉ่ำเหมือนเดิมนะครับอาจจะแปลว่าน้ำยาแอร์ของคุณนะครับ ลดลงไปหรือว่าพร่องลงไปหรือว่าหายไปขาดไปนะครับผม เดี๋ยวต่อไปนะครับเราจะไปดูในการวิธีการตรวจสอบกันนะครับผม ครับผมในส่วนของการตรวจสอบนะครับผมเราก็จะมาที่ตัวเจ้าคอยร้อนตัวนี้นะครับผม หลังจากนั้นนะครับวิธีการตรวจสอบเริ่มต้นนะครับให้เราทำการอ่านนะครับ nameplate ด้านข้างก่อนนะครับก็คือในตัว nameplate เนี่ยครับเขาจะบอกนะครับว่า ตัวเครื่องนี้นะครับใช้กระแสเท่าไหร่ ใช้แรงดันเท่าไหร่นะครับ ในส่วนของตัวเครื่องนี้นะครับก็คือจะใช้แรงดันไฟฟ้าที่ 220 โวลต์นะครับกระแสที่ 6.5 แอมป์นะครับผมกำลังวัตต์ที่ใช้ของกระแสไฟฟ้านะครับจะอยู่ที่ 1,240 วัตต์นะครับผมแล้วก็เขาจะบอกอีกส่วนหนึ่งก็คือรุ่นของน้ำยาแอร์นะครับในส่วนของตัวคอยล์ร้อนตัวนี้นะครับผมก็ใช้น้ำยาแอร์ชนิด R22 นะครับผม ครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราจะทำการเปิดนะครับตัวนี้นะครับเพื่อตรวจวัดนะครับผมเป็นตัวที่ป้องกันนะครับผมเกี่ยวกับพวกเรื่องของไฟแล้วก็เรื่องกับตัวขั้วของน้ำยาแอร์นะครับผมเดี๋ยวมาทำการเปิดก่อนนะครับผมอันนี้พอดีผมเปิดไว้แล้วนะครับผมก็ทำการแกะนะครับตัวครอบนี้ออกนะครับผม ครับผมทีนี้นะครับเราก็จะทำการตรวจสอบนะครับน้ำยาแอร์นะครับด้วย clamp on meter ตัวนี้นะครับผมก่อนอื่นนะครับให้เราตั้งย่านวัดไปที่ย่านแอมป์นะครับผมก็คือตัว A นะครับผม จากนั้นนะครับให้เราทำการเปิดนะครับฝาครอบนะครับของสาย control นะครับชุด control ตัวนี้นะครับผม แล้วเราก็นำเจ้าตัว clamp on meter ตัวนี้นะครับไปคล้องที่สายสีน้ำตาลนะครับผมหรือว่าสายลายนั่นเองนะครับผม ครับ เมื่อเราคล้องแล้วนะครับเราจะเห็นค่านะครับของกระแสที่มันทำงานนะครับ เจ้าตัวเครื่องนี้นะครับทำงานอยู่ที่ 4.6 แอมป์นะครับซึ่งไม่ตรงตาม nameplate ที่ระบุไว้นะครับก็คือ 6.5 แอมป์นั่นเองนะครับนั่นแสดงให้เห็นว่าแอร์เครื่องนี้นะครับ มีน้ำยาแอร์น้อยกว่าปกตินะครับผม แต่ถ้าในส่วนของที่กระแสนะครับถ้าสมมุติว่ามันสูงนะครับ กว่าตัว nameplate นะครับให้เราวิเคราะห์ได้ 2 กรณีก็คือการทำงานของพัดลมไม่ดีนะครับหรือว่าน้ำยาแอร์มีมากเกินไปนะครับผม ครับก็เสร็จสิ้นไปแล้วนะครับเกี่ยวกับวิธีการทดสอบนะครับน้ำยาแอร์นะครับด้วย clamp on meter ตัวนี้นะครับก็คือทุกท่านนะครับสามารถนะครับ นำเจ้า clamp on meter ตัวนี้นะครับไปทำการทดสอบได้กับแอร์บ้านนะครับเกือบทุกชนิดเลยนะครับผม ซึ่งเทคนิคนี้นะครับเป็นการตรวจสอบแบบคร่าวๆเท่านั้นนะครับซึ่งหากท่านนะครับ มีเครื่องปรับอากาศนะครับที่ไม่เย็นนะครับหรือว่าบางท่านเนี่ยอาจจะไม่มีความรู้ทางด้านไฟฟ้านะครับก็ผมก็ไม่แนะนำนะครับวิธีนี้นะครับผมซึ่งบางทีเนี่ยครับมันอาจจะเกิดอันตรายไฟฟ้าดูดได้นะครับผมเพราะว่ามันจะมีกระแสไฟฟ้านะครับเข้าไปที่ตัว คอยล์ร้อนของเราด้วยนะครับผมอันนี้ก็อยากให้ท่านนะครับทุกท่านนะครับที่ ทำนะครับตรงนี้นะครับก็มีความรู้เกี่ยวกับทางด้านไฟฟ้าสักเล็กน้อยนะครับหรือว่ามีเพื่อนนะครับที่คอยอยู่ข้างๆนะครับเพื่อป้องกันนะครับเวลาไฟฟ้าดูดอาจจะช่วยในการตัดไฟได้ทันนะครับผมก็ ขอบคุณมากครับสำหรับทุกท่านที่รับชมรับฟังคลิปนี้นะครับแล้วก็อาจจะนำเทคนิคดีๆนะครับมาแบ่งปันกันนะครับหรือว่าเอาเทคนิคนี้นะครับไปแชร์ให้เพื่อนๆทุกท่านได้ทราบกันนะครับผมก็ขอขอบคุณครับสวัสดีครับ ครับผมก็จบไปแล้วนะครับเทคนิคการตรวจวัดน้ำยาแอร์นะครับด้วยแคลมป์ออนมิเตอร์นะครับผม ซึ่งตอนนี้นะครับสถาบันนวัตกรรมเทคโนโลยีไทยฝรั่งเศสของเรานะครับผมได้จัดตั้งเป็นศูนย์ทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานนะครับสาขาช่างเครื่องปรับอากาศภายในบ้านและการพาณิชย์ขนาดเล็กนะครับระดับ1นะครับผมแล้วก็เรายังมีศูนย์ประเมินความรู้ความสามารถนะครับสาขาช่างเครื่องปรับอากาศนะครับอีกด้วยนะครับผมก็สำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับก็สามารถเข้ามาสมัครฝึกอบรมแล้วก็ทดสอบได้ที่เรานะครับผมที่สถาบันนวัตกรรมเทคโนโลยีไทยฝรั่งเศสนะครับผม ในวันนี้ก็ขอลาเพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณครับ